อำเภอขุนหาญ ดินแดนทุเรียนภูเขาไฟ ทุ่งกระบาลกระใบตระการตา มากมีน้ำตกล้ำค่า ลือชาหลวงพ่อตาตน วัดล้านขวดงามล้น ลือเรื่องเมืองคนดี อำเภอขุนหาญประกอบด้วยชนสามเผ่าคือ เขมร ลาว ส่วย แบ่งการปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน เทศบาล หก แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล เจ็ด แห่ง มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนหกพัน คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอขุนหาญเป็นหนึ่งในเก้าอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมโครงการการพัฒนาต่อยอดเพื่อขยายผลรูปแบบระบบสุขภาพชุมชน สู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยง สโตรก สติมี่ และ hip fracture แบบบูรณาการในเขตสุขภาพที่ สิบ โดยมีเป้าหมายการดำเนินงานคือผู้สูงอายุรู้เท่าทัน ไม่เจ็บไม่ไข้ เป็นแล้วเข้าถึงไว ปลอดภัย ไร้แทรกซ้อน จากการวิเคราะห์สถานการณ์ผู้สูงอายุพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอขุนหาญมีประชากรกลุ่มผู้สูงอายุทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ของประชากรในพื้นที่ ซึ่งพบว่าจำนวนผู้สูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากร้อยละ สิบสองจุดแปดสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการคัดกรอง ซี วี ดี Rich พบพื้นที่เสี่ยงสูง ห้า อันดับได้แก่ ตำบลพราน ตำบลสิ ตำบลบักดอง ตำบลขุนหาญ และตำบลโพกระสัง ผลการคัดกรองภาวะหกล้มในผู้สูงอายุพบว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ห้า อันดับได้แก่ ตำบลกันทรอม ตำบลโพกระสัง ตำบลขุนหาญ ตำบลภูฝ้าย และตำบลโนนสูง กระบวนการดำเนินงานสร้างความปลอดภัยในผู้สูงอายุใน สาม โรค สโตรก สติมี่ hip fracture จากภูเขาไฟโมเดล นำสู่การขับเคลื่อนระดับอำเภอ ผ่าน PAC Model ขับเคลื่อนผ่าน สอง ระบบและ หนึ่ง กลไก P Promotion and Prevention and Health Literacy ส่งเสริมป้องกันผู้สูงอายุรู้เท่าทัน ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ขับเคลื่อนใน ห้า ประเด็นหลักดังนี้ คัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากอบท.ดำเนินงานคัดกรองโดยสหวิชาชีพ และเครือข่ายสาธารณสุข คัดกรองสุขภาพพระสงฆ์ โดยใช้รูปแบบการคัดกรองในรูปแบบผู้สูงอายุครบวงจร พระสงฆ์ได้รับการคัดกรองสุขภาพ สองร้อยแปดสิบหก รูป การสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพในพระสงฆ์กลุ่มเสี่ยง การสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพในชุมชน บูรณาการร่วมกับศาสตร์แพทย์แผนไทยในผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพาตได้รับการฟื้นฟูครอบคลุมเขตอำเภอขุนหาญมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ให้ความรู้บูรณาการการดูแลตนเองเบื้องต้นและการรู้เท่าทันสามกลุ่มโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุโดยทีมสหวิชาชีพร่วมกับกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุ A. Accessibility and Safety เป็นแล้วเข้าถึงไวปลอดภัยไร้แทรกซ้อนด้านการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ทันเวลามีการดำเนินการดังนี้ คัดกรองความเสี่ยงของผู้สูงอายุเสี่ยง stroke STEMI hip fracture ใน พี ซี ซี และรพสตทั้งหมด ยี่สิบ แห่ง สามหมอพ่อกัน กิจกรรมที่หนึ่ง อบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในกลุ่มผู้ป่วยเสี่ยงสูง ญาติ ผู้ดูแล อสม และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน กิจกรรมที่สอง อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน สาม กลุ่มโรคจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองร้อยเก้าสิบ คน เยี่ยมบ้านปักหมุด พร้อมชุดสื่อสารเมื่อมีอาการประสานทันท่วงที พบหมอเชี่ยวชาญ โครงการแพทย์เฉพาะทางสัญจร ระบบส่งต่อทันสมัย ก้าวไกลด้วย อี เอ็ม เอส Telemedicine พัฒนารถ refer ติดตั้งระบบ Telemedicine จำนวน สาม คัน โดยมีระบบเครือข่ายไร้รอยต่อ สี่ Continuity of Care ดูแลต่อเนื่องที่บ้าน เพื่อคนขุนหาญมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการดำเนินการดังนี้ จัดระบบบริการ ไอ เอ็ม ซี เบด สี่ เตียง จัดบริการศูนย์ดูแลต่อเนื่อง และศูนย์ชีวาภิบาลในโรงพยาบาล จัดบริการกูดีชีวาภิบาล โดยเชื่อมระบบบริการสามหมอ ประสานพลังพชอ ดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผ่านกิจกรรม ปั่นปันรัก เกิดนวัตกรรมฟื้นฟูสภาพ ท่อบีบมือทรงพลัง โดยชมรมผู้สูงอายุ
พ่อ พ่อพ่อพ่อเป็นอะไรอ่ะ พ่อ ฮัลโหลพี่สนิทมาดูพ่อให้หน่อยพ่อแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวด้วยพี่
จ้า ลุงปึ้งลุงปึ้งเป็นไร สายล่ะมือไม่มีเลย
ค่ะหนึ่งหกหนึ่งสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอมีผู้ป่วยชื่อนายเทพตังอบอายุหกสิบปีค่ะ
ค่ะ เป็นอะไรคะ มีอาการยังไงคะ มือข้างขวาอ่อนแรงนะคะ
ค่ะ
โรคประจำตัวมีอะไรบ้างคะ
โรคหัวใจค่ะ
ที่อยู่ที่ไหนคะ บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่สี่เจ็ดค่ะหมู่สิบหกบ้านขี้เหล็กนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแจ้งทางโรงพยาบาลขุนหาญออกรับนะคะ
ค่ะค่ะ
รอรับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย
โอเคนะครับ ให้ญาติเตรียมของนะ ขออนุญาตแจ้งยาขุนหาญตอนนี้ถึง หน้า ธกสแล้วนะครับ เดี๋ยว ประมาณไม่เกินห้านาทีถึงโรงพยาบาลรบกวนแจ้ง ขอรถนอนนะครับ
ผลการดำเนินงานการดูแลผู้สูงอายุพบว่าด้านการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและการสร้างการรับรู้ดูแลตนเองเบื้องต้นและขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินในกลุ่มเสี่ยงสูงทำได้ร้อยละหนึ่งร้อยด้านการเพิ่มการเข้าถึงบริการการแพทย์ฉุกเฉินยังพบโอกาสพัฒนาในกลุ่มผู้ป่วยสตีมี่ จากภูเขาไฟโมเดลสู่การพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุครบวงจร ขุนหาญ Comprehensive Care Aging Model เกิดระบบรองรับการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุครอบคลุมทุกด้าน ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุอำเภอขุนหาญให้ผู้สูงอายุรู้เท่าทันไม่เจ็บไม่ไข้เป็นแล้วเข้าถึงไวปลอดภัยไร้แทรกซ้อนสู่เมืองขุนหาญน่าอยู่เมืองคนดีมีน้ำใจ เมืองชุมชนไม่ทอดทิ้งกัน